วันนี้ย้อนกลับไปคุยเรื่องของแชมป์โลกเฮฟวีเวทคนหนึ่งครับว่าเป็นแชมป์โลกที่เต็มไปด้วยความแปลกของชีวิตครับผสมผสานในสิ่งที่มันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ครับผมกำลังพูดถึงไทสัน ฟิวรี่ครับหนึ่งในยอดนักชกของอังกฤษครั้งหนึ่งเนี่ยเคยคว้าแชมป์โลก 5 เส้นครับเพียงแต่ว่าการไปถึงจุดสูงสุดเนี่ยมันกลับทำให้เหมือนเขาไปเจอทางตันครับและชีวิตมันก็เปลี่ยนแปลงไปวันนี้กลับมาลองไล่เรียงเรื่องราวของเขากันหน่อยครับ Gypsy King ครับไทสัน ฟิวรี่
Main Stand Story เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียน by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียนนะครับเรื่องราวของนักสู้ของนักมวยต่างๆครับยังคงน่าสนใจเหมือนเดิมนะครับฝากติดตามช่องทางของเราไว้หน่อยนะครับใครเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยครับกับ Main Stand Thailand ครับเช่นเดียวกับทาง Facebook นะครับทั้งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับเพจของเราครับ Main Stand ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ย้อนกลับไปคุยเรื่องของแชมป์โลกเฮฟวีเวทคนหนึ่งครับว่าเป็นแชมป์โลกที่เต็มไปด้วยความแปลกของชีวิตครับผสมผสานในสิ่งที่มันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ครับผมกำลังพูดถึงไทสัน ฟิวรี่ครับหนึ่งในยอดนักชกของอังกฤษครั้งหนึ่งเนี่ยเคยคว้าแชมป์โลก 5 เส้นครับเพียงแต่ว่าการไปถึงจุดสูงสุดเนี่ยมันกลับทำให้เหมือนเขาไปเจอทางตันครับและชีวิตมันก็เปลี่ยนแปลงไปวันนี้กลับมาลองไล่เรียงเรื่องราวของเขากันหน่อยครับ Gypsy King ครับไทสัน ฟิวรี่เด็กหนุ่มคนนี้คือแมนคูเนียนครับเกิดที่เมืองแมนเชสเตอร์เลยครับที่สหราชอาณาจักรแล้วก็ด้วยรูปร่างแบบโอ้โหสูงใหญ่ 2 เมตรนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าวันแรกที่เขาลืมตาดูโลกเนี่ยเขามีน้ำหนักเพียงแค่ 5 ขีดเท่านั้นครับฟังไม่ผิดครับ500 กรัมครับตัวเล็กมากครับเพราะเหตุผลก็คือเขาต้องคลอดก่อนกำหนดถึง 3 เดือนครับซึ่งณตรงนั้นเนี่ยร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันยังไม่ได้พร้อมที่จะลืมตาดูโลกด้วยซ้ำไปและการที่เด็กคนหนึ่งต้องคลอดก่อนกำหนดเนี่ยนะครับมันเป็นความเสี่ยงอยู่ในระดับสูงมากครับต้องดูแลเอาใจใส่ลุ้นกันทุกวันลุ้นกันทุกนาทีด้วยซ้ำไปว่าก่อนที่จะมาเป็นแชมป์โลกณปัจจุบันเนี่ยนะฮะแชมป์แรกของเขาเนี่ยก็คือในวันที่เขาเกิดนั่นแหละครับรางวัลชิ้นแรกไม่ใช่เข็มขัดแชมป์แต่เป็นโอกาสที่ให้เขามีชีวิตดำเนินต่อไปครับตระกูลของฟิวรี่เนี่ยมีรากเหง้ามาจากไอร์แลนด์ครับบรรพบุรุษเป็นนักเดินทางนักประจนภัยเปลี่ยนถิ่นฐานไปเรื่อยเรียกกันติดปากว่าพวกยิปซีครับแต่หลังจากที่เข้าสู่ generation ของคุณปู่ของเขาครับซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยคุณปู่ก็เปลี่ยนเส้นทางเดินใหม่ของตระกูลครับจากจอมพเนจรให้กลายเป็นตระกูลของเหล่านักสู้ครับคุณปู่ของเขาเป็นนักมวยครับและพ่อของเขาครับจอห์นฟิวรี่ก็ดำเนินรอยตามครับด้วยการเป็นนักชกบนเวทีโดยในช่วงปี 1980 นะครับคุณพ่อของเขาเนี่ยได้มีโอกาสขึ้นชกบนเวทีอาชีพด้วยซ้ำไปหลังจากที่เคยขึ้นชกแบบไม่มีใบอนุญาตนะครับรวมถึงการเป็นการชกแบบกำปั้นหมัดเปล่าด้วยและได้รับฉายาว่าไอ้ยิปซีนะครับเพียงแต่ว่า การเติบโตของจอห์นฟิวรี่ได้แค่ระดับหนึ่งครับหนึ่งในนั้นแน่นอนครับคือเรื่องของฝีมือไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเขาจึงส่งต่อความฝันครับจากคุณปู่มาถึงคุณพ่อจอห์นฟิวรี่จนมาถึงลูกชายของเขาครับนั่นคือเหตุผลที่ทำให้จอห์นนั้นตั้งชื่อลูกชายของตัวเองว่าไทสันครับเพราะอยากจะให้เด็กชายคนนี้เนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นแชมป์ผู้ยิ่งใหญ่เหมือนกับไมค์ไทสันนั่นคือที่มาของไทสันฟิวรี่ครับแม้ถูกมองว่าไม่ได้ขีดเส้นทางชีวิตของตัวเองนะครับเพราะตั้งแต่จำความได้นะครับไทสันฟิวรี่ก็ถูกฝึกให้เป็นนักชกแล้วต่อให้ตัวเล็กกว่าเด็กทั่วๆไปก็ตามครับแต่จอห์นผู้เป็นพ่อเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่ครับเพื่อผลักดันให้ลูกชายนั้นไปได้ไกลกว่าตัวเองไทสันถูกฝึกให้กินให้อยู่อย่างนักมวยตั้งแต่เด็กครับแล้วก็เป็นกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดด้วยซึ่งไทสันก็ทำตามที่คุณพ่อสอนครับอย่างน้อยเนี่ยการมีวิชาติดตัวก็ทำให้เขาไม่โดนเด็กรุ่นเดียวกันรังแกไทสันเล่าว่าตอนเด็กตัวเล็กมากครับจนถึงอายุประมาณ9ขวบ10ขวบเนี่ยแหละครับที่ความสูงมันเริ่มเพิ่มขึ้นและมันก็ยิ่งทำให้พอตัวมันยืดนะฮะเด็กวัยรุ่นเนี่ยมันยิ่งทำให้ตัวของเขาเหมือนผอมแห้งลงไปอีกครับนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขาต้องกินทุกอย่างที่ขวางหน้าไทสันบอกว่ากินทุกอย่างครับกินทุกอย่างที่คุณพ่อหามาให้จนอายุ14ปีเนี่ยผมก็กลายเป็นเด็กที่ตัวอ้วนที่สุดในห้องเรียนไปแล้วผมโดนแกล้งตลอดครับไม่ใช่แค่ในโรงเรียนครับต่อให้ออกไปเล่นในสวนสาธารณะก็โดนเหมือนกันโดนหมัดโดนแข้งโดนมาหมดครับก็มีพี่ชายเนี่ยแหละครับที่คอยจัดการพวกที่มาชอบแกล้งและยิ่งเห็นพี่ชายต้องออกโรงปกป้องเขามากเท่าไหร่นะครับมันก็ยิ่งทำให้เขานั้นอยากเข้าโรงยิมฝึกมวยอย่างจริงจังมากขึ้นเท่านั้นมันอาจจะเป็นสายเลือดแห่งตระกูลนักสู้ฟิวรี่ก็ได้ครับเขาถูกปลุกขึ้นมาตั้งแต่เช้าลงนวมเอาจริงเอาจังกับการเข้ายิมฝึกทักษะกินอาหารอย่างถูกหลักหลังจากนั้นครับเด็กที่คลอดก่อนกำหนดน้ำหนักเพียง500กรัมก็กลายร่างเป็นยักษ์ใหญ่แห่งแมนเชสเตอร์สูงถึง2เมตรครับตอนอายุ18ปีและการเข้ายิมอย่างสม่ำเสมอครับก็ทำให้ร่างกายของเขานั้นดูแข็งแรงสมส่วนครับมีมัดกล้ามที่ใครเห็นแล้วแบบคงไม่มีใครอยากเข้ามายุ่งนะครับแต่ว่าในช่วงของความเป็นวัยรุ่นนะครับมันก็มีครับบางคนที่เข้ามาแหย่มครับยิ่งตัวใหญ่ยิ่งรูปร่างดีใช่ไหมมันก็เหมือนมีกลุ่มบางคนที่อยากจะท้าทายครับถ้าเฮ้ยสามารถล้มไทสันฟิวรี่ได้เนี่ยมันก็โอ้โหเอาไปคุยโตได้ว่าเฮ้ยฉันล้มไอ้ยักษ์มาแล้วเรียบร้อยแล้วซึ่งถ้าไทสันฟิวรี่เล่นด้วยนะครับมันอาจจะส่งผลในอนาคตครับเพราะเขาตั้งมั่นมุ่งมั่นมากว่าจะก้าวไปสู่การเป็นนักมวยอาชีพให้ได้มันจึงเป็นภาพที่มีหลายกลุ่มหลายๆแก๊งเข้ามาอยากทะเลาะวิวาทครับแต่ไทสันก็ได้แค่เดินหนีไปแม้ว่าถ้าหากเขาลองออกหมัดสักครั้งสองครั้งเนี่ยบรรดาเด็กเหล่านั้นก็คงร่วงกับพื้นแล้วครับแต่ไม่ทำครับเพราะเขาหวั่นครับว่าถ้าเกิดเอาวิชาหมัดมวยไปสู้ข้างถนนเนี่ยอาจจะถูกยึดใบอนุญาตและจบความฝันของเขาได้ใช้ความอดทนแข็งแกร่งมากครับหลังจากนั้นเขาก็เริ่มต้นครับครั้งหนึ่งคุณพ่อพยายามจะผลักดันให้เขาขึ้นไปชกในเวทีโอลิมปิกครับก็พยายามคัดตัวเข้าไปเป็นตัวแทนแข่งขันในรุ่นซูเปอร์เฮฟวีเวทของสหราชอาณาจักรครับเพื่อให้ได้โควต้าไปโอลิมปิกเกมส์ 2008 แต่สุดท้ายไม่ผ่านรอบคัดเลือกครับมันอาจจะดูน่าผิดหวังนะครับแต่ก็อย่างที่หลายๆคนเคยบอกครับเมื่อประตูหนึ่งปิดลงครับมันก็มักจะมีประตูอีกบานครับเปิดขึ้นมาประตูอีกบานที่ว่าก็คือการเป็นนักชกอาชีพครับฟิวรี่ turn pro ทันทีครับหลังจากที่พลาดโควต้าในศึกโอลิมปิกเกมส์แล้วเขาก็ค่อยๆเติบโต พร้อมกับผลงานและก็ชื่อเสียงครับสไตล์การชกของเขาเนี่ยแปลกจากนักชกเฮฟวีเวททั่วๆไปครับถ้าเรานึกภาพนักชกรุ่นยักษ์เนี่ยมันต้องมีหมัดหนักต่อยทีเดียวร่วงอะไรประมาณนั้นแต่ไทสัน ฟิวรี่เป็นอีกแบบหนึ่งครับเป็นนักชกรุ่นใหญ่ก็จริงครับรูปร่างสูงใหญ่แต่ทักษะเป็นเลิศครับการเคลื่อนที่สวยงามมีความเร็วมีชั้นเชิงครับและที่สำคัญครับจุดขายเน้นๆเลยฝีปากก็ดีด้วยครับมันมาพร้อมกับฝีมือครับนับแต่ turn pro เขายังไม่เคยแพ้ใครไล่กวาดคู่ชกทั้งในสหราชอาณาจักรจนหมดแล้วครับคราวนี้เนี่ยมันต้องยกระดับตัวเองขึ้นไปวัดกับแชมป์โลกซึ่งหวยมาออกที่วลาดิเมียร์คริชโกครับยอดนักชกยูเครนตอนนั้นฟิวรี่กำลังกระหายมากครับอยากจะเป็นแชมป์โลกอยากจะสร้างชื่อเสียงและเมื่อมีโอกาสนะฮะเขาต้องทำให้ได้ครับทางฝั่งของคริสโก้เนี่ยตอนที่ถูกถามครับว่ารู้สึกยังไงความพร้อมเป็นยังไงกับการที่จะเตรียมขึ้นชกกับไทสัน ฟิวรี่คริสโก้ก็เป็นยักษ์ใหญ่ผู้มีความสุภาพอยู่แล้วนะครับก็พูดประมาณว่าการได้ชกกับไทสัน ฟิวรี่จะเป็นไฟท์ที่แตกต่างจากที่ผมเคยเจอแน่ๆฟิวรี่สูงกว่าผมเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานผมคิดว่ามันน่าตื่นเต้นนะเราจะชกกันอย่างดุเดือดและสมศักดิ์ศรีผมรอให้ถึงวันนั้นเร็วๆให้เกียรติครับแต่กลับกันครับโอ้โหทางของไทสัน ฟิวรี่ตอบกลับมาเลยครับบอกโอ้โหมวยเฮฟวีเวทเนี่ยมันน่าเบื่อมาเป็น10 ปีแล้วเอาเถอะถึงเวลาของผมแล้วผมจะเป็นคนที่ทำให้บัลลังก์นี้สั่นคลอนเองและทำให้ความตื่นเต้นนั้นกลับมาไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูพอพูดแบบนั้นครับวงการมวยครับชื่นชอบอยู่แล้วอะไรที่มันเป็นกระแสอะไรที่มันขายได้บนหน้าสื่อทั้งที่ในวันที่เขาพูดเนี่ยเตรียมขึ้นชกกับคริสโก้แต่นั่นคือความแตกต่างครับ character อย่างฟิวรี่เนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาโปรโมเตอร์อย่างมากฟังดูเหมือนยียวนเหมือนมีความมั่นใจตัวเองเกินเหตุแต่พอขึ้นชกจริงๆนะครับกลับกลายเป็นว่าฟิวรี่ใช้ทุกสิ่งอย่างที่มีครับความเร็วทักษะช่วงชกที่ยาวกว่าไล่บทเอาชนะวลาดิเมียร์คริสโก้ได้หลังจากชกครบ12ยกหลายคนพูดว่าโอ้โหคริสโก้อยู่ในช่วงขาลงหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วนะฮะก่อนที่จะขึ้นชกกับไทสัน ฟิวรี่คริสโก้ก็เพิ่งจะเอาชนะอเล็กซานเดอร์โพเวตกินแชมป์ชาวรัสเซียมาได้หมาดๆเพราะฉะนั้นไทสัน ฟิวรี่ชนะอย่างสมศักดิ์ศรีครับและมันเป็นชัยชนะที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปทุกอย่างครับการชนะคริสโก้ครับทำให้เขาได้เข็มขัดแชมป์มาถึง5เส้นครับ WBA Super IBF WBO IBO และ The Ring ครับพร้อมกับได้รับฉายาว่า Gypsy King อย่างภาคภูมิใจเพียงแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับความรู้สึกความคิดต่างๆมันเปลี่ยนไปครับหลังจากที่ได้เข็มขัดแชมป์5เส้นเนี่ยนะฮะมันควรจะต้องแบบเดินหน้าต่อใช่ไหมฮะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองแล้วก็กอบโกยครับความสำเร็จเกียรติยศต่างๆชื่อเสียงเม็ดเงินแต่ปรากฏว่าไทสัน ฟิวรี่กลับได้เจอกับชีวิตอันว่างเปล่าของเขาครับมันย้อนกลับไปจากจุดเริ่มต้นครับไม่รู้ว่าเขาเริ่มเข้าสู่วงการชกมวยเนี่ยเพราะรักเพราะชอบหรือว่าเป็นเพราะว่าครอบครัวของการเป็นนักมวยผลักดันเข้ามาและสิ่งที่เขาทำก็ต้องพยายามทำให้ครอบครัวนั้นภาคภูมิใจครับรักษาศักดิ์ศรีของต้นตระกูลซึ่งพอมาถึงจุดที่ เหมือนเป็นเส้นชัยของชีวิตนะฮะการคว้าแชมป์โลกเฮฟวีเวทได้มันจึงเหมือนเขาเจอทางตันครับไม่รู้จะทำยังไงต่อไทสัน ฟิวรี่บอกว่าบอกไม่ถูกเหมือนกันครับว่าตอนนั้นเนี่ยทำไมถึงรู้สึกแบบหดหู่เหลือเกินแปลกมากทั้งที่ผมประสบความสำเร็จมากมายครับร่ำรวยขึ้นสุขภาพดีครอบครัวก็อบอุ่นชื่อเสียงก็มากขึ้นทุกสิ่งอย่างที่พูดมาเนี่ยมันเป็นความใฝ่ฝันของผู้ชายทั้งโลกอยู่แล้วครับแต่ก็นั่นแหละครับพอผมได้มาจริงๆแล้วเนี่ยมันรู้สึกหดหู่อย่างไร้สาเหตุและที่สำคัญครับสิ่งที่มันตามมาก็คือโรคซึมเศร้าครับเขาต้องสู้รบกับจิตใจของตัวเองครับพร้อมกับพยายามหาคำตอบให้กับชีวิตครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่สุดท้ายแล้วเขายังรักการชกมวยจริงๆหรือเปล่าหรือว่าทำเพียงเพราะมันเป็นหน้าที่ของเด็กที่เกิดอยู่ในตระกูลฟิวรี่ความรักที่เคยมีความทุ่มเทที่เคยมีทำไมมันหายไปไหนหมดทั้งนั้นที่เพิ่งเป็นแชมป์โลกแทบไม่มีการเฉลิมฉลองเลยครับแล้วมันก็เลยเถิดถึงขั้นว่าเขาไม่อยากตื่นขึ้นมาด้วยซ้ำไปไทสัน ฟิวรี่บอกผมเปรียบการชกมวยเหมือนกับการแต่งงานครับคุณต้องรับมือกับหลากหลายความรู้สึกคุณจะตกหลุมรักมันและบางเวลาคุณก็เกลียดมันมากเกลียดจนอยากจะหันหลังกลับไปเลยมันคือช่วงที่แชมเปี้ยนหมดลายแชมเปี้ยนจริงๆครับจากที่เคยเป็นคนที่ทะเยอทะยานขยันฝึกซ้อมกลายเป็นว่าเขาแทบจะหันหลังให้กับเรื่องของมวยไปเลยครับไม่มีเข้ามาอยู่ในสมองเลยกิจวัตรประจำวันนะตอนนั้นคือตื่นขึ้นมาออกไปผับดื่มกินใช้เงินที่หามาได้เมาไม้เต็มที่พอกลับมาก็ซัดโคเคนให้หนำใจแล้วก็นอนหลับไปในห้องที่แทบจะไม่ได้รับการเก็บกวาดครับสกปรกรกรุงรังไปหมดทุกอย่างพังทลายครับเพราะสุดท้ายแล้วเขาถูกตรวจครับเป็นการสุ่มตรวจสารกระตุ้นจากสมาคมมวยโลกและจากนั้นผลลัพธ์ก็ออกมาทางปัสสาวะของเขาครับชัดเจนว่ามีการใช้สารเสพติดไทสัน ฟิวรี่โดนแบนเป็นระยะเวลา2ปีครับซึ่งเสียหายมากครับเพราะเขากำลังมีคิวที่จะได้ขึ้นชก rematch กับวลาดิเมียร์คริสโกผลลัพธ์เนี่ยไม่รู้ครับจะแพ้จะชนะอีกเรื่องหนึ่งแต่ที่แน่ครับเงินก้อนใหญ่มหาศาลเขาหมดโอกาสที่จะได้ก้อนนั้นครับเส้นทางณเวลานั้นเนี่ยนะฮะชีวิตเหลวแหลกมากแล้วมันก็ส่งผลกระทบในวงกว้างครับโปรโมเตอร์ก็เริ่มไม่อยากจะทำงานด้วยแล้วครับจากที่เคยถือหางครับนี่คือนักชกแม่เหล็กคนหนึ่งแต่เจอแบบนี้ก็ไม่ไหวครับขณะที่สถาบันต่างๆที่เขาเป็นแชมป์โลกอยู่นะฮะก็ต้องกลับมาทบทวนครับว่าจะเอายังไงครับเพราะแชมป์โลกไม่สามารถขึ้นเวทีได้ครับป้องกันแชมป์ไม่ได้เพราะโดนแบนอยู่แล้วจะเอาไปต่อยอดกันยังไงจะได้กำไรเพิ่มเติมจากตรงไหนจะหาเม็ดเงินเข้ามากันยังไงชีวิตเหมือนถอยลงไปเรื่อยๆครับถอยหลังถอยหลังไปเรื่อยจนวันนึงมันเหมือนถอยหลังจนติดกำแพงแล้วครับไม่มีใครช่วยเขาได้ครับนอกจากตัวเองเมื่อคนคนหนึ่งถึงจุดต่ำสุดแล้วมักจะได้เห็นความจริงอะไรบางอย่างครับไทสัน ฟิวรี่ก็เช่นกันพอได้สติเขาก็กลับมามองครับว่าสิ่งที่เขาเป็นณตอนนี้เนี่ยไม่ส่งผลดีกับใครเลยครับทั้งตัวเองครอบครัวก็ย่ำแย่กำลังสิ้นหวังแล้วก็ร่างกายที่มันเสื่อมโทรมส่องหน้ากระจกเนี่ยแทบไม่มีใครเชื่อครับว่าเคยเป็นแชมป์โลกระดับ5เส้นมาแล้ววันนั้นแหละครับไทสัน ฟิวรี่บอกว่ามันเหมือนเป็นบทเรียนสอนใจที่ดีมากครับด้านมืดของผมเกือบจะเอาตัวผมไปได้แล้วแต่สุดท้ายผมก็ค้นพบหนทางครับสิ่งใดก็ตามที่พยายามฆ่าคุณแต่ทำไม่สำเร็จสิ่งนั้นแหละครับจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นเรื่องราวความเจ็บปวดสำหรับผมสิ้นสุดลงแล้วแล้วชีวิตฉากใหม่ก็เริ่มต้นขึ้นครับฟิวรี่ประกาศเว้นวรรคจากตำแหน่งแชมป์โลกเพื่อเปิดทางให้กับนักชกคนอื่นๆที่พร้อมมากกว่าครับได้ชิงแชมป์ตำแหน่งที่ว่างลงส่วนตัวเขาก็เหมือนกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยครับเข้ายิม ดูแลร่างกายตัวเองณวันนั้นนะครับน้ำหนักตัวของเขามากถึง180 กิโลกรัมครับคุณจะขึ้นชกแล้วก็หวังว่าจะชนะด้วยรูปร่างแบบนี้ไม่ไหวครับฟิวรี่เอาใหม่ลุยใหม่ครับยอมสละทุกสิ่งอย่างแล้วก็เรียกความฟิตให้กับตัวเองเขาใช้เวลา2ปีครับในการกลับไปเข้ายิมฟิตฝึกซ้อมให้รูปร่างนั้นเข้าที่เข้าทางแล้วมันมาพร้อมกับความมุ่งมั่นที่มากขึ้นกว่าเดิมครับปี 2018 ครับกลับมาขึ้นเวทีครั้งชกกับเซเฟอร์เซเฟรีครับนักชกจากอาร์เบเนียชนะไปแบบไม่ยากเย็นครับจากนั้นก็ชนะฟรานเชสโกปิอาเนตานักชกอิตาเลียนครับ2ไฟซึ่งทั้ง2ไฟเหมือนเป็นการเรียกความฟิตครับแล้วประกาศให้โลกได้รับรู้ว่าไทสัน ฟิวรี่ comeback แล้วครับแล้วมาถึงตรงนั้นครับโปรโมเตอร์ก็เริ่มกลับมาครับมอบโอกาสให้เขาอีกครั้งหนึ่งแฟรงค์วอร์เรนครับโปรโมเตอร์ชื่อดังก็จัดการให้ไทสัน ฟิวรี่ได้ขึ้นชกกับดิออนเต้ไวเดอร์แชมป์โลกเฮฟวีเวทของสถาบัน wbc ครับผู้ครองสถิติไร้พ่ายแล้วก็ป้องกันแชมป์มาถึง7ครั้งนะฮะก่อนที่จะขึ้นชกกับไทสัน ฟิวรี่ในเดือนธันวาคม 2018 ครับแน่นอนครับฟิวรี่เป็นรองเยอะครับร้างสังเวียนไปนานมากส่วนไวเดอร์เนี่ยกำลังขาขึ้นครับถูกมองว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเฮฟวีเวทณปัจจุบันแต่ไฟนี้ก็มีความหมายกับฟิวรี่มากครับมันมากกว่าชัยชนะครับแต่มันจะเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าตลอดชีวิตของเขาอะนะครับมันมีชีวิตที่แปลกมากครับผ่านเส้นทางอะไรมาเต็มไปหมดครับเกิดมาก็คลอดก่อนกำหนดเกือบตายกลายเป็นนักชกจากนักชกกลายเป็นคนที่โดนรังแกจากคนที่โดนรังแกก็ก้าวมาสู่กลายเป็นนักมวยอาชีพแล้วก็เป็นแชมป์โลกและชีวิตก็ดำดิ่งครับกลายเป็นแชมป์โลกที่เต็มไปด้วยความซึมเศร้าถึงขั้นอยากจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำและตอนนี้คนที่เคยคิดฆ่าตัวตายก็กำลังได้ขึ้นชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งครับหลากหลายเหลือเกินครับไฟนั้นครับฟิวรี่สู้ได้ดีมากครับเพียงแต่ว่าจังหวะปัญหานั้นเกิดขึ้นในยกสุดท้ายดิออนเต้ไวเดอร์ออกหมัดซ้ายครับส่งไทสัน ฟิวรี่ร่วงลงกับพื้นแม้ว่าเจ้าตัวจะยืนหยัดขึ้นมาได้นะครับแล้วก็สู้ต่อจนครบยกก่อนที่ผลการแข่งขันจะออกมาเสมอกันไปครับชนิดที่กรรมการเสียงแตกหมดเลยครับ3เสียงเนี่ยให้ฟิวรี่ชนะ1ให้ไวเดอร์ชนะ1และเสมอกันอีก1ครับปัญหาอยู่ตรงที่จังหวะที่ฟิวรี่ร่วงลงกับพื้นนั่นแหละครับดิออนเต้ไวเดอร์คิดว่ากรรมการเนี่ยนับช้าครับมุมมองของเขาเนี่ยคิดว่าฟิวรี่น่าจะแพ้น็อกด้วยซ้ำไปมันเหมือนเป็นช่วงชีวิตแบบเหมือนตกหลุมอีกครั้งครับการเจอหมัดของไวเดอร์แม้ว่าจะหนักหน่วงแต่เมื่อคุณลุกขึ้นมาได้ครับไทสัน ฟิวรี่คิดว่ามันก็ไม่ได้หนักอะไรไปมากกว่าชีวิตของเขาอีกแล้วครับเขาลุกขึ้นมาเก็บผลเสมอได้เพื่อโอกาสท้าชิงแชมป์โลกอีกครั้งในอนาคตมันก็คงจะเหมือนกับวันที่เขาลุกขึ้นมาจากชีวิตเสงเคร่งทั้งหมดนั่นแหละครับเพื่อให้โอกาสตัวเองอีกครั้งในการสร้างความภาคภูมิใจรักษาศักดิ์ศรีของต้นตระกูลฟิวรี่เอาไว้ให้ได้และเมื่อถึงเวลาเขาก็สู้สู้เหมือนกับเป็นหมาบ้าต่อให้เป็นหมาบ้านะและถูกมองว่าเป็นคนเพี้ยนด้วยซ้ำไปแต่การ rematch กับดิออนเต้ไวเดอร์ก็บ่งบอกถึงความสามารถของเขาได้เป็นอย่างดีครับในขณะที่ผู้สันทัดกรณีนักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยเชื่อว่าการชกจะยืดเยื้อแน่ๆครับและถ้าฟิวรี่จะเอาชนะไวเดอร์ได้เนี่ยต้องชกให้นานที่สุดครับแล้วเก็บแต้มจากการชกให้ครบ 12 ยกให้ได้แต่ปรากฏว่าไทสัน ฟิวรี่ มาดีกว่านั้นครับต่อยจนไวเดอร์นั้นร่วงลงกับพื้นถึง 2 ครั้ง ก่อนที่พี่เลี้ยงของไวเดอร์จะรับสภาพไม่ไหวครับ โยนผ้ายอมแพ้ในยกที่ 7 ทำให้ไทสัน ฟิวรี่กระชากเข็มขัดแชมป์โลกของสภามวยโลกครับหรือว่า WBC เนี่ยมาครองได้สำเร็จพร้อมกับยืดสถิติไร้พ่ายคงอยู่ต่อไปและจนกระทั่งจบจนปัจจุบันนี้ครับ 24 เมษายนที่ผ่านมาครับเป็นการป้องกันแชมป์โลก Heavyweight WBC ครับของไทสัน ฟิวรี่กับดีเดนไวท์ผู้ท้าชิงเพื่อนร่วมชาติครับชกที่เวมบลีย์ครับที่กรุงลอนดอนปรากฏว่าแฟนมวยครับแห่แหนเข้ามาชมถึง 94,000 คน เป็นสถิติใหม่ครับของวงการมวยอังกฤษนับตั้งแต่ยุคสงครามโลกเป็นต้นมา แล้วฟิวรี่ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังครับไล่ต้อนไว้ตั้งแต่ยกแรกครับจนกระทั่งกรรมการนั้นต้องยุติการชกให้ฟิวรี่ชนะ TKO ในยกที่ 6 รักษาสถิติไร้พ่ายต่อไปครับ 33 ไฟต์ชนะ 32 เสมอ 1 ครับเพียงแต่ว่าไฮไลท์สำคัญมันคือบทสัมภาษณ์หลังจบไฟต์นั้นครับไทสัน ฟิวรี่เปิดใจว่านี่อาจจะเป็นการรูดม่านฉากสุดท้ายของ Gypsy King ก็คือตัวเขาเองนะครับผมผ่านอะไรมามากมายได้ทุกอย่างที่ใฝ่ฝัน ผมสัญญากับภรรยาไว้ว่าไฟต์ภาค 3 กับดิออนเต้ไวเดอร์จะเป็นไฟต์สุดท้าย แต่ก็มีข้อเสนอให้ขึ้นสู้ที่เวมบลีย์และผมก็ติดค้างแฟนๆมากมายเหลือเกิน จบแบบนี้ก็สวยงามดี ผมอยากเลิกชกในฐานะแชมป์โลกไร้พ่ายรุ่นเฮฟวีเวทคนที่ 2 ต่อจากร็อกกี้มาเซโนในยุคของผมคงไม่มีใครสู้ผมได้อีกแล้ว นั่นคือคำพูดเปิดใจหลังจากที่จบไฟต์ครับและถ้าเป็นจริงแบบนั้นนะครับนั่นหมายความว่าบรรดาแฟนมวยหรือโปรโมเตอร์ที่อยากจะเห็นไฟต์หยุดโลกนั่นคือการทำศึกกับแอนโทนีโจชัวครับอดีตแชมป์โลก WBA IBF และ WBO รวมถึงศึกมหาแชมป์ชนแชมป์ครับกับอเล็กซานเดอร์อูซิกแชมป์โลกไร้พ่ายเจ้าของแชมป์รุ่นเฮฟวีเวท WBA IBF และ WBO คนปัจจุบันเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นแต่ก็ต้องรอดูนะครับเพราะว่ามีอีกกระแสหนึ่งครับว่าถ้าเกิดไทสัน ฟิวรี่อยากจะอำลาสังเวียนจริงครับก็จะเป็นในรูปแบบที่แฟนๆคาดไม่ถึงครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยอยากจะทำศึก super fight แบบข้ามชนิดกีฬาครับนั่นคือการเจอกับฟรานซิสเอนกานูครับแชมป์โลก MMA รุ่นเฮฟวีเวทของ UFC ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะฮะน่าจะเป็นไฟต์หยุดโลกเลยครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องรอดูในอนาคตครับว่ามันจะเกิดขึ้นภายในปีนี้หรือเปล่าแต่ที่เรารู้มากกว่านั้นนะฮะนี่คือชีวิตที่ขึ้นสุดลงสุดจริงๆครับของ Gypsy King คนนี้ไทสัน ฟิวรี่คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับรู้สึกไงกับนักชกคนนี้ครับขวัญใจของใครหลายๆคนนะครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราไว้เหมือนเดิมนะครับ Main Stand Thailand ครับกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก 500,000 sub แล้วฝากกด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับเช่นเดียวกับทาง Facebook นะครับแฟนเพจ Main Stand ครับกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับที่ชื่นชมคอนเทนต์ของเรานะครับผ่านทางช่องทางของ Main Stand Thailand นะครับตอนนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก 500,000 sub แล้วอยากถึงเร็วๆนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกับช่องของเราด้วยนะครับรวมถึงช่องทาง podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast นะครับแล้วก็ถ้าใครพลาดคอนเทนต์ดีๆนะฮะเรายังมีอีกเยอะแยะมากมายครับตามเข้าไปดูได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ